เดี๋ยวจะให้เวลานะคะในการทำในที่ยังไม่เสร็จนะคะให้อะไรคะแค่ห้านาที ได้ข่าวว่าที่ยังไม่เสร็จเนี่ยเพราะว่าทำอยากทำอีกใช่ไหม จริงๆอ่ะเสร็จแล้วแต่อยากทำอีก อ่ะเดี๋ยวจะให้พักนะคะตอนนี้ บ่ายสองโมงยี่สิบห้านาที สี่สิบนาทีนะคะ บ่ายสองสี่สิบนะคะ
พูดถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย สกปรกมาก
อยากกิน เช้าเย็นขอให้กินได้
เล่นกันอะไรเล่นจบแล้ว
เอาอ่ะ ไม่เห็น เห็น
เอออันนี้เดี๋ยว
อันนี้แชมเปญนี่หนูทำมันจะมีอะไรให้ของไหม
อืมไป มี
ไป เอออย่ามาไก่ดังอะไร เขาทำอะไรกับสองคนนี้
เขากำลังปรึกษากันว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรดีนะ
เออเอามันห้านาทีแล้วเหรอ เอาหนึ่งนาทีเหรอ
อยู่นู่น
อยู่นู่นสิบนาที
ยืน
ยืนยืนภาคยืนภาคเสียงอยู่ ยืนภาคเสียงอยู่ ทรายกำลังคิดว่าวันนี้เขาจะกินอะไรดีตอนเย็น
สรุปเอาไปใส่บ่ได้ เงินไม่เสีย
ไม่ไม่
แล้วคน
ภาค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 
เพราะว่าอันนี้อันนี้ถ่ายวิดีโอ ไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์แบบนั้นแล้ว
อุ้ย
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากทำไม่ได้อะไร
เอา ไปเป็นพิธีกรอย่างนี้เราไม่นะ
ค่ะ
เราเราจะพูดภาษาญี่ปุ่น
เอา เอา พูดไปเดี๋ยวฉันจะเป็นอ่าเป็นอะไรนะ เป็นล่ามเป็นล่าม
โอเคโอเคโอเค
อ่าณขณะนี้นะครับ คัดคัดคัดเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่โอเค
ณขณะนี้นะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้พี่ได้แบงค์เปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้แบงค์ภาคเอง
ตายมาพูดให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปมาอธิบายทำอะไรตอนนี้ไปไปย้อน เอาทรายไปไปยืนเลย
เอาภาพไปนะขณะนี้นะครับเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีตอนนี้เรามาทำแลบวิทยาศาสตร์กันอยู่นะครับก็จะเป็นแลบจุลชีพโอ๊ย
เอาทรายไปพูดให้หน่อย ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงมาผ่ากมึงมาผ่ากมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆ
อืมอืม
โอเคสาม
แป๊บนึง
สาม โอ้ตาย ผู้พากย์เสียงมาพร้อมเลย
โอ้ มามา ฮึบฮึบ
เป็นล่ามแปลภาษานะครับเราจะพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับโอเค
อ่ะ นักสวัสดีครับณขณะนี้นะครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ว่าเอาเรื่องที่เลย
บอก ล่ามเลย
เอาเรื่องที่เลย
เป็นภาษาญี่ปุ่นก็เป็นเราแบบภาษา
เอาเรื่องที่เลยสุดท้ายไปตัดต่อเอาเอาของ
เราเรามาสัมภาษณ์นะครับเราจะถามเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
อืม
จูอิซูโนะก็เขียนนี่จู
สวัสดีครับ เราจะมาสอบถามบุคคลที่กำลังทำแลบอยู่ตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวไปดู
ไม่หนีก็ง่วงอ่ะ
เอา ทรายมานี่
ไปซ้ายไปแนะนำ
เอาทรายมาพูดความรู้สึกหน่อยพูดจริงพูดจริง
ของจริงนะเอาจริงนะ
เอาจะจะสัมภาษณ์
ภาษา
บอกว่ามาทำอะไร
ภาษา
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ขำอันนี้ไม่ขำ
ไม่
เอาจริงเอาจริง
ของจริงของจริง
ของจริงอะของจริงอะ ของจริงอะ
โอ้ยปวดหัว โอ้ปวดหัวเลยตึบๆเลย
พูดต่อไปหาแม่กันเดี๋ยวไปหาแม่กัน
เออ ต้องพากไหม
ตายมาเร็ว
มันต้องต้องล่ำไหม ไม่จบคลิป
ก็จบคลิปมาจบจริงๆว่าได้เปิดคลิปว่าได้หลอดอยู่ตอนนี้ไม่ต้องเอามาจบคลิปต่อแต่เปิดคลิปจะได้หลอดอยู่
วุ่นวายเลยเราอะสรุปคลิปเมื่อกี้ทำ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เราจะไม่สัมภาษณ์
เสร็จแล้วเหรอ ถ่ายรูปยังไง
ใส่
อ๋อถ่ายรูปเอาเหรอนึกว่าถ่าย
เอาเขาไปเรียนมาห้องสัม
เอา เอา
แปลเธอต้องมาแปล
เขาฟังไม่ออกอะต้องล่ามต้องล่าม
เอา ยังไงแบบนี้ เท่เท่มากเท่มาก เท่ เอาเรารู้แล้วเพลงของว่าไง อันนี้ล้างด้วย
ล้างน้ำกัน
มันไส้กรอก
ขณะนี้นะคะ
ใหญ่ให้หน่อย
ขณะนี้นะครับก็ กำลังล้าง อะไรนะล้าง
ล้างจาน
แกรมล้างจะ ไม่ใช่ เราก็ติดตลกซะงั้นกำลังจะจริงจังจริงโจ้เห็นไหม จริงโจ้
อ่าตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการอ่า ก็ ตอนนี้นะคะ
สัมผัสว่าเขายังอยู่
อ๋อ
เอาใหม่
ทำไมอ่า โอเค
อ่ะก็ต่อข้างหลัง
อ่ะ ห้าสี่สามสอง action รู้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาวันนี้ <laughs> อ๋อเดี๋ยว
อยากพูดแปลกอยู่ดิ
อ๋อ
นักเรียนญี่ปุ่นนักเรียนญี่ปุ่น ขอนักเรียนจีนนักเรียนจีน
อืม
เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ เออเอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ทำอะไรอยู่ ทำล้างสี
แล้วต้องทำอะไรเหนื่อยต้องทำอะไร
ไม่รู้
เขาแปลทำไงหมดหน้าที่ไง
เราเราเดินมาที่อยู่ไม่ใช่ออกไปนั่นไหน อันนี้เออไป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  มาจบเลยแล้วกันโอเคมาจบแล้วกันจบแล้วกัน ไม่ chỉ cái của cũng
ครับและตอนนี้รายการเราก็มาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ก็
อันนี้ตกใจมาก
ขอตัวไปแล้วครับ
แพ้ต่อไปทางอื่นไปทางแพ้ต่อไปทางอื่นมาแต่กล้องไปได้มุม
เออครับเออเขาเป็นตากล้องอ้าวเราจะ
มามา เราจะ
วันนี้นะคะเราจะก็จะพาทัวร์โอ้ย
เดี๋ยวระวังขากล่องมันติดถึงของคน ประเทศได้อีกแล้ว
ไม่ได้สาระเลย โอ้ยตากล้องตากล้องเกียร์ว่ะ ต้องแปลไหม
แต่ก็แปลแปลแปล
ตากล้องตากล้องก็ต้องไปล่ามเหรอ
อะไรมาทางนี้
ทำไมทำไมเออ
คนนี้คนนี้คนนี้
อืมอ่าสวัสดีครับ
เอ๊ะ
วันนี้เราก็มาจากรายการ Back to เสริมผิด
有几钱？
ครับเราก็อยากจะสอบถามว่าคุณมีความรู้สึกยังไง
有哦，这个就
ก็ก็รู้สึกดีค่ะ
เออถูกต้อง
ก็สนุก
ต้องพากเสียงผู้ชายและผู้หญิงถูกต้องเพราะเป็นสารคดีต้องพากเสียง
สารคดีสัตว์โลกวันนี้ อ่าแล้วในที่สุดนะครับเราก็มาถึง part สุดท้าย ครับ แล้วก็ก็ก็อยากจะพาเดินชมครับว่าแลบของเรามีอะไรบ้าง อ่าเราจะมาพบกับอ่าเจ้าของโครงการนะครับ ครับ <laughs> อันนี้คือเจ้าของโครงการคนสวยของเราเออก็เป็นคนที่แบบ ครับอยากจะสอบถามว่าเป็นรู้สึกยังไง อ๋อรู้สึกดีค่ะ ดิฉันเนี่ยไม่รู้สึก
เอาบอกไปเร็วถามกันด้วย
อ่า
บอกไปบอกไปบอกยังไงบอกไป
เออดิฉันก็รู้สึกซาบซึ้งมากเลยนะคะที่ได้มาเป็นผู้จัดโครงการ
ต้องเป็นคนอย่างไร ต้องเป็นคนอย่างไรถึงมาอะไรเล่น
เขาเป็นผู้กำกับเอง
ต้องเป็นคนเหงาขนาดไหน
นี่ถือกันนะเกิดกับเ
<laughs>
ไหน
เราก็จะขอ พาไปทัวร์นะครับไปต่อไปกันต่อไปกันต่อ สวัสดีครับ
อ๋อโรงเรียน
啊，这个是这个，一注一记加注
อ๋อเทละคนถามคนนั้น
อะไร อ๋อ
สีทรงสีเสื้อสีเสียด
อ๋อสีเสื้อผมก็สวยดีเหมือนกันนะครับเหมือนแลบเมื่อเช้าเลย
จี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 
อ๋อจริงๆเลยเนี่ยครับเนี่ย
อุจูอีจีอุจูอีจีอุจูอีจี
<laughs> ขยันพูดซะด้วย <laughs> เราก็ขยันพูดซะด้วยพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
ถ่ายวิดีโอดูดิ เอาถ่ายมัน
สิบนาทีนี้ไม่ได้อะไรเลย
เบื้องหลังไปแล้วเขาไปถามประธานโครงการแล้วเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
ครับก็จะพาไปต่อนะครับ อ่าเรามาดู อ่า อันนี้คือท่านประธานของเรานะครับ <laughs> เป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการ
เขาไปรู้
<laughs> อย่าไปกวนดิ ออกมาออกมาออกมา
ฟังนิดนิด
ค่ะแล้วก็จะมาตามเอ่อผู้เข้าร่วมโครงการของเราอีกสามคนนะคะ อ่าอันนี้คือผู้ที่เข้าร่วม อ่า อันนี้คือนักเตะดาวรุ่งของโรงเรียนเรานะครับ เอออยากจะขอสัมภาษณ์แต่ว่าเขาไม่ตอบ เออเออ เออ เอาเอาทำไมเขาไม่ตอบเลยครับ ไม่ตอบจริงๆเลยนี่ หรือว่าหูไม่ดีกันนะ
โรงเรียนโรงเรียน โรงเรียนโรงเรียน
มาครับมาพบกับผู้เอ่อเจ้าของโครงการอีกคนนึงนะครับ อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างครับกับการจัดโครงการในครั้งนี้รู้สึกดีหรือไม่ ก็ดีนะคะก็ดิฉันเนี่ยก็รู้สึกดีที่สุดเลยค่ะ
ถามภาษาญี่ปุ่นตอบภาษาจีนเนาะ
คนปากเก่งกว่าวัว
ได้ทุกภาษา เช่นฉางชูเช่นชนเช่นฉาง
อ๋อก็วันนี้ก็อากาศดีนะคะ แต่ว่าติดว่าแอบร้อนไปนิดนึง ร้อนจริงๆเลย ร้อนเหมือนน้ำกำลังจะท่วมตัวดิฉันนะคะ อยากจะแบบอาบไปอาบน้ำอีกรอบ อยากจะกลับไปนอนด้วย
และขยันพูดด้วย และขยันพูดฉันด้วยนะไอตัวนี้กัน
ครับ เราก็ ร้อนจริงๆครับวันนี้อากาศอบอ้าวนะครับ เนื่องจากเราอยู่ในห้องแลบ อ่า ก็ครับ
我真能练有
อ่าเราก็จะดำเนินการต่อไปที่อีกคนหนึ่งครับ สวัสดีครับ ผมมาจากรายการเปิดช่องทางโลกกว้างเสื่อมพิษ
อันนั้นเป็นจังซี่ล่ะแต่มันมามันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะก็จะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อย่างกับบ่ได้
ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่เป็น
เอาแต่สดๆ
อันเบิ่งดูนี่มันใส่แตะเปิ้ลให้ไทยเนี่ย
เด็ก
เก่งมากเก่งมาก
อืม
ไม่เหลือพี่นักจริงแน่
ก็เก่งมากจริงๆครับ คุณครูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเอาบรร
สามารถขุดเคล้นเข้าไปได้
เรามาเอาบรร ดูบรรยากาศในห้องแล้วพี่จะไปบอกว่าพี่อยากได้กล้องอันนี้อ่ะเอออ่ะ
โอเคโอเคเอาเอา
อ่า เรามาดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่าคุณครูชีวะท่านนี้เขาอยากได้กล้อง เขาจะมีวิธีการทำยังไงถึงจะได้กล้องตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นกล้องที่ดีมากเลยก็อยากได้อยากได้อยากได้แบบนี้แหมเจออยากได้เจออยากได้กล้องแบบ
ครับ <laughs> นี่ก็เป็นความในใจของคุณครูชีววิทยา <laughs> คืออยากได้กล้องตัวนี้แหละครับ อยากจะเอากลับบ้านด้วย แต่ไม่สามารถทำได้ มันเป็นสิ่งที่ครูชีววิทยาท่านนี้ต้องการ
แล้วก็มีอะไรครับพูดกับฉันสองตัวเนี้ย
อ้าวเด็กๆเลิกพักแล้ว
เล่นกับอาจารย์เลยไหม
เด็กๆมาเลยเชิญสอบกล้อง
เข็มเข็มลูกเข็ม
เออ
สรุปไอ้ไอ้ที่อัดมาสิบสี่นาทีดิ
สิบสี่นะ เริ่มประเดี๋ยว
ว่าได้อียัง ว่าได้อียังเลยอาทิตย์เหรียญมาสิบสี่นาทีดิ
อันสองนาทีแรกได้ความอยู่แต่แต่เข้าพานกล้องมาล่ะ
ว่าอัดอะไรกันนะบ้าง แต่แต่กับลินไปดูภาพก่อนนะ ลินด่ากันใจอะไรนะ สองนาทีแรกเลย
อันสู้อย่างนี้มันไม่ได้ลูกฉันตื่นแล้ววันนี้
นอนอยู่ไหนคะนี่
จะลองหนึ่งเรื่องอะไร ถ้าจะได้ไหม คนเหลือคนนี้คนนี้ท่านสัมผัส คนนี้ท่านได้สัมผัส ดิฉันไง
ครับ เราก็จะมาเจออีกคุณครูคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้ร่วมโครงการนี้ครับ คุณครู เอฟ เอ็ม ตามกันมาครับ สวัสดีครับคุณครู เอฟ เอ็ม แล้วก็อยากจะสอบถามว่าคุณครู เอฟ เอ็ม รู้สึกยังไงที่มาวันนี้ครับ ก็ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะก็ รู้สึกแบบซักผ้าอยู่บ้านที่จริงก็อยากจะซักผ้า แต่แบบอ๋อ อ๋อแต่ก็อยากส่องกล้องด้วยอะค่ะก็เลยมา เออเมื่อเช้าก็บิดบิดบิดอะไรไม่รู้แต่ว่า บิดไม่ออก ซื้อ
จ้า
เออเขาก็เป็นคนคนที่ดีคนหนึ่งนะ
เหนื่อยกับพี่สองคนเลย
เออ
กูชอบ กูเมื่อย เอาเอาที่มันใช้ได้ซะบรรยากาศ
อันนี้คือเด็กที่ขยันทำความสะอาดนะครับ
เดี๋ยวที่ก็
เขาขยันปัดกวาดเช็ดถูอยู่ที่บ้านเขาก็ชอบขยันทำ มาที่นี่เขาก็เลยต้องทำการทำความสะอาด ประจำ ฉายาของเขาชื่อว่าซินเดอเรลล่าก็เลยจะชอบทำความสะอาดมากเป็นแบบผิดปกติอ๋อก็จะทำการฉีด แล้วก็เช็ดตึ๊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 ดนะครับ
คู่เมื่อยปะคะ หนูถามกูได้คู่เมื่อยปะ
เราหยุดพักไหม
พักอะ
อ่ะบันทึกนะ